ฝนที่ตกลงมาแค่คืนเดียวแต่กลับทำให้น้ำจำนวนมากไหลเข้าท่วม 12 อำเภอจาก 16 อำเภอของจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะในพื้นที่อ่อนไหว 8 จุดในอำเภอหาดใหญ่ที่น้ำไหลท่วมในคืนที่คนทั่วโลกเพิ่งเสร็จสิ้นจากการฉลองปีใหม่จึงไม่ทันตั้งตัว ความเสียหายต่อทรัพย์สินจึงขยายเป็นวงกว้างตั้งแต่อำเภอสะเดาซึ่งถือว่าเป็นต้นน้ำที่ไหลผ่านตำบลทุ่งลุงบวกกับน้ำที่ไหลมาจากอำเภอใกล้เคียงอย่างอำเภอนาหม่อมหรือรัฐภูมิมาสมทบที่คลองรอ1และคลองอุตภเปาซึ่งเป็นคลองสายหลักในการระบายน้ำจากอำเภอหาดใหญ่ไปสู่ทะเลสาบสงขลาทำให้ชุมชนริมคลองได้รับผลกระทบทันที คำถามถึงช่วงเวลาที่ฝนตกเพียงแค่ข้ามคืนแต่กลับทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นกับแกนนำอนุรักษ์ป่าผาดำซึ่งเป็นป่าต้นน้ำที่จะคอยรองรับน้ำก่อนจะไหลผ่านคลองหอยโข่งและคลองอู่ตะเภาที่ปัจจุบันพื้นที่ป่าถูกบุกรุกเหลือเพียงสวนยางพาราจึงเชื่อว่าน่าจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
รุนแรงรุนแรงมาก เพราะน้ำมันไม่มีปราการที่จะป้องกันไม่มีปราการที่จะชะลอน้ำ เมื่อคืนที่แล้วที่ผมนอนอยู่เนี่ย คืนเดียว น้ำออกไม่อยู่เลย มันมาแรงมากเพราะว่าไม่มีปราการที่จะชะลอมันอยู่
เขาหลายลูกถูกไถเตรียมพื้นที่เพื่อเตรียมสร้างบ้านจัดสรรและสิ่งปลูกสร้างตามการขยายตัวของเมืองหาดใหญ่ทำให้การบุกรุกป่ารอบบริเวณเขาคอหงมากขึ้นทำให้ป่าที่จากเดิมจะเป็นแหล่งซับน้ำสำคัญแต่ปัจจุบันเหลือเพียงที่อยู่อาศัยและสวนยางพาราประกอบกับผังเมืองที่ต่างคนต่างสร้างโดยไม่คำนึงถึงเส้นทางน้ำผ่านและการบังคับใช้กฎหมายที่ยังมีช่องว่างทำให้ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักไม่นานนักก็ไหลเข้าท่วมพื้นที่อย่างง่ายดาย
ข้างบนทำลายข้างล่างคลองก็ไม่มีต้นไม้ น้ำมันก็ไหลลงมาเร็ว ลงมาเร็วก็มันจะ กับไอ้พวกถนนของรัฐบาลที่สร้างขึ้นมา เป็นเขื่อนเป็นเขื่อนเป็นเขื่อนแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านมีทั้งทุกหมู่บ้านเลย เป็นผลพวงมาจากน้ำที่มาเร็ว
เหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำให้แกนนำอนุรักษ์ป่าผาดำเห็นว่าน่าจะเป็นเวลาที่หลายฝ่ายหันมาทบทวนถึงการอนุรักษ์ป่าและวางผังเมืองอย่างเป็นระบบเพื่อให้ธรรมชาติได้ป้องกันภัยธรรมชาติด้วยตัวเอง TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน